สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันมาใหม่นะครับที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นแอปหาเงินฟรีนะครับที่เล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android นะครับแค่เราเล่นเกมนั่นเองนะก็สามารถทำเงินนะครับผมนะก็แอปนี้ครับตอนนี้ก็มีรีวิวนะครับให้ดาวอยู่ที่ 4.4 ดาวด้วยกันนะครับแล้วก็มีคนให้ดาวประมาณ 70,000 กว่าคนนะครับ ก็ถือว่านะครับผมนะก็น่าจะเป็นแอปที่ดีมากเลยนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเรานะครับไปรับชมในวิดีโอนี้กันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันมาใหม่นะครับก็วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครวิธีการดาวน์โหลดวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้วิธีการถอนเงินแล้วก็วิธีการใส่โค้ดเพราะว่าในแอปนี้ต้องใส่โค้ดด้วยนะครับโอเคทุกคนนะถ้าใครสนใจนะครับที่จะหาเงินฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับผม สำหรับแอปในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป toprich นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับในการ ผสมรถยนต์นั่นเองนะแล้วก็ สามารถที่ทำเงินได้นะครับตรงนี้นะแอปนี้นะเปิดประมาณ4เดือนแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตรงนี้นะก็มีในส่วนของการผสมรถยนต์แล้วก็อันนี้คือการจัดอันดับนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็น Lucky Spin นะครับก็คือหมุน spin เองนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้คือในส่วนของการ ใส่โค้ดแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับตรงนี้นะแล้วก็อันนี้คือเป็นในส่วนของการถอนเงินแหละเพราะว่าเขาเขียนว่า withdraw นะ congratulation นะครับตรงนี้นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเรานะครับไปถอนเงินกันไม่ใช่ดิ <laughs> เดี๋ยวเรานะครับไปติดตั้งแอปกันดีกว่าเนาะในส่วนของรีวิวก็มีคนให้รีวิวเยอะนะครับตรงนี้นะก็ถือว่า ดีนะครับเพราะว่ามีคนดาวน์โหลดไปแล้ว1ล้านครั้งด้วยนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรากดติดตั้งเลยไหมเดี๋ยวก่อนไปดูเกี่ยวกับแอปก่อนดีกว่าเนาะเกี่ยวกับแอปนี้นะครับเขาเขียนว่าแปลภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับเป็น toprich เป็นเกมสบายๆที่สนุกสนานเนาะ toprich เป็นเกมสบายๆที่สนุกแล้วก็ toprich นั้นเล่นง่ายเพียงแค่ ต้องผสานต่อไปก็คือว่าเป็นการผสมรถยนต์นั่นเองนะครับผม เปิดมาวันที่ 25 มีนาคม 2564 นะครับตอนนี้เดือนตุลาคมใช่ไหมก็ประมาณ 7 เดือนแล้วนั่นเองนะครับอัปเดตล่าสุดนะวันที่ 29 เมษายน 2564 นะครับมียอดดาวน์โหลด 1 ล้านเนาะก็ถือว่าเป็นแอปที่ยอดนิยมนั่นแหละเพราะว่ามีคนใช้งานเยอะเนาะโอเคเดี๋ยวเรากดติดตั้งเลยนะครับไม่ต้องรอแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะ ก็ผมได้ตั้งเรียบร้อยแล้วก็ให้เราทำการกดเปิดหรือจะมาที่ตรงนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าเราเพิ่งอัพ เราเพิ่งดาวน์โหลดเมื่อกี้เนาะกดเข้าไปเลยทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่า Toprich แล้วก็ให้เรานะทำการสมัครสมาชิกโดยผ่าน Facebook นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะสมัครสมาชิกเนาะก็ดำเนินการต่อในชื่อของเรานะครับ ชื่อ Facebook ของเรานะครับ อันนี้คือสามารถที่จะสมัครได้แค่ช่องทางเดียวตรงนี้แหละทุกคนนะเขาให้เรานะครับใส่รหัสแนะนำนั่นเองนะ ก็ตรงนี้ให้เราใส่โค้ด ได้เลยนะครับ เป็นโค้ดของการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะก็ของผมนะครับก็คือ ก็ผมจะวางไว้ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็ใส่ได้นะครับ ถ้าใครอยากใส่นะครับ ในส่วนรหัสแนะนำของผมนะก็คือนะครับ 2465770นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ24แล้วก็65770นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับกดที่คำว่า Blink ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสแนะนำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะเราก็จะมาสอนนะครับในส่วนของการสร้างรายได้จากแอปนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะสอนวิธีการถอนเงินนะครับ ก็นะครับวิธีการสร้างรายได้ตรงนี้ก็คือว่านะครับให้เรานะครับสะสมนะสะสมเงินที่เป็นบาทตรงนี้นะครับ ก็ ก่อนที่เราจะไปสะสมนะผมจะมาแนะนำเมนูต่างๆก่อนมาที่เมนูนี้เมนูนี้แล้วก็เมนู rank นะครับ แล้วก็ มันจะมีเมนูอะไรอีกเมนูทีมนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็คืออะไร อันนี้คือ store อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราจะมาแนะนำในส่วนนี้ก่อนเนาะเริ่มต้นจากบนมุมขวามือ เอ้ยบนซ้ายมือก่อนนะ ตรงนี้เลยนะ กดไปเลย ตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะมีชื่อแล้วก็ ID ของเรานะครับ ก็อยู่ในเลเวลที่ 1 นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ wallet นะครับ แล้วก็ invite นะครับ ก็คือเกี่ยวกับรายได้นะครับของเรานะ อันนี้คือเกี่ยวกับรหัสแนะนำของผมก็คือ 246570 นะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นในส่วนของเสียงต่างๆเนาะ จะมี music ผมจะปิดก่อนดีกว่านะครับ ส่วน ตรงนี้นะผมจะกดที่ตรงนี้เลยนะ มันคืออะไร My Debit Card นะครับ มันคืออะไรผมไม่แน่ใจนะตรงนี้นะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าข้างล่างมันจะมี invite friend ทุกคน แนะนำเพื่อนตรงนี้นะ แล้วก็ไปแชร์ได้ตรงนี้นะครับ ออกไปก่อนทุกคนนะ ก็มาที่เมนูต่อมาคือเมนู wallet นะครับ เมนู wallet ก็คือเมนูในส่วนของกระเป๋าถอนเงินนะครับ ก็จะมีในส่วนของยอดถอนนะครับ ก็เป็นสกุลบาทนะ ซึ่งเราสามารถถอนได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในเลเวลที่ 10 นะครับ เขาเขียนว่าเลเวล 10 เนาะ ถ้าเราจะถอนที่ 0.3 บาทนะ ถ้าเราจะถอนที่ 1 บาทนะครับ ก็ต้องอยู่ในเลเวลที่ 20 นะครับ แล้วก็ ส่วน 60 บาท 300 บาท 600 บาท 1,200 บาทตรงนี้เขาไม่ได้เขียนนะครับว่าต้องอยู่ในเลเวลที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้เขาเขียนว่านะครับ การถอนเงินจะใช้เวลาประมาณ 3 วันด้วยกัน แล้วก็จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 3%ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินครั้งแรกนะ ข้อ 2 เขาเขียนว่าการถอนเงินครั้งแรกก็ first time withdraw no fee ก็คือว่า ก็คือจะไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครั้งแรกเนาะ ในส่วนของ Record ก็คือน่าจะเป็นประวัติการถอนเงินนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยถอนเงินอีกนะ แต่ว่าแอปนี้นะผมได้เห็นรีวิวนะ จากช่องพี่โดม จากช่องพี่เต่านะครับ ก็ได้รีวิวไปแล้วก็ได้เงินจริงนะในส่วนของช่องในส่วนของแอปนี้นะครับ ในส่วนของ invite revenue ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับรายได้จากการที่เราไปแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะมีรายได้ตรงนี้นะครับ ผมนะตรงนี้ก็ใส่โค้ดตรงนี้ก็อาจจะมีรายได้เข้ามานะครับ ตรงนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ช่องของ ANC Studio นะครับ โอเค ทุกคนนะต่อมาก็คือในส่วนของ ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ My Invite Code นะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อนว่าเราแนะนำไปกี่คนแล้วนะครับ ตรงนี้นะ Direct แล้วก็ Indirect ตรงนี้นะ Direct น่าจะเป็นการแนะนำตรงนะครับ ต่อมาก็คือเป็น Channel Partner นะครับ ก็กดไปได้ไหม กดไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรเนาะ เรามาที่เมนูตรงนี้ต่อ เมนู Lucky Draw เอ้ยไม่ใช่ Lucky Lucky คือเป็นเมนูในส่วนของ Lucky Draw เป็นการหมุน spin นั่นเองนะ เราสามารถที่จะหมุนได้ 5 ครั้งด้วยกัน 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ ให้เรานะครับกด start ไป ถ้าเราหมุนจนครบ 5 ครั้งแล้วเราต้องรอประมาณ 5 เราต้องรอประมาณ 8 ชั่วโมงด้วยกันเนาะเขาเขียนว่า get 5 ticket every 8 ชั่วโมงนะครับ โอเค เราก็กด start ก่อนนะครับตรงนี้ ระบบก็จะทำการหมุนไป ผมได้รับอยู่ที่ 1,800 coin แล้วกันเนาะ เรียกเป็นคะแนนแล้วกันเนาะ กดไปนะครับ แล้วก็ กดอีกครั้งหนึ่งทุกคน ได้รับที่600 นะครับ โอเค แล้วก็กดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่ามันจะหมดนะ อันนี้ก็รับไป 1,800 เนาะ ซึ่งเหรียญตรงนี้เราเอาไว้ไปทำอะไร เดี๋ยวผมจะบอกนะอีกที่หนึ่งนะครับ รับไปอีก 600 นะครับทุกคน กดไปต่อเลย โอเคนะครับ ครั้งนี้รับไป 3,600 คะแนนด้วยกัน ซึ่ง get ticket นะ ก็เราก็กดตรงนี้มันเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าเราหมดไปกดไป มันก็บอกว่าเราสามารถที่จะดูโฆษณาได้แล้วก็ได้รับ ticket เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอกดดูโฆษณา 1 ครั้งนะครับ โอเคนะครับก็นะครับผมก็ได้ดูโฆษณาเรียบร้อยแล้วจบไป1ครั้งเองเนาะก็ไม่ต้องรอถึง8ชั่วโมงนะถ้าเราจะมากด นะครับรับ ticket ต่อนะแค่เรานะครับดูโฆษณาจบแค่นั้นเองนะ1ครั้งไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำไปเนาะเราก็จะได้รับ ticket เพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะกดให้หมดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแนะนำในส่วนของเมนูต่อไปนะครับว่า อ้าวตรงนี้ผมได้ คูณ10 Treasure Box มันคืออะไรขอแคปหน้าจอก่อนนะผมไม่รู้ไง ขออนุญาตแคปหน้าจอทุกคนนะ มันคืออะไรผมไม่แน่ใจนะผมแต่ว่าเราต้องกดดูโฆษณาก่อนทุกคน เราต้องกดดูโฆษณาก่อนทุกคนเดี๋ยวผมขอกดดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนนะผมกดไปแล้วเมื่อกี้นะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรากด ticket ให้หมดก่อนนะครับเหลืออีกอันหนึ่งนะ อันนี้ได้รับอยู่ที่ 1,000 12,000 เลยเหรอ เยอะมากทุกคนนะเหรียญเมื่อกี้หรือว่ามันจะเป็นคูณ10อ่ะผมไม่แน่ใจนะโอเคหมดแล้วผมกดปิดดีกว่าเนาะ ต่อมาครับเรามาที่เมนูตรงนี้นะครับเมนู ranking นะครับ กดเข้าไปทุกคน ranking ก็คือจะเป็นการจัดอันดับนะครับว่าใครได้รับคะแนนไม่ใช่ใครได้รับรางวัล ไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่นะเหมือนคนนี้อันดับหนึ่งได้รับไปแล้วอยู่ที่ 58,342 บาทนะครับ ก็ อันนี้มันคือโกคืออะไรผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจะดูว่ามีคนไทยติดอันดับหรือเปล่าที่ผมรู้จัก พี่โจเซฟไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นคนต่างประเทศเนาะ ได้รับอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทนะครับ น่าจะไม่มีนะคนไทยเรามีทุกคนพี่เต๋าของเรา นะครับพี่เต๋ารับไปแล้ว 6,500 กว่าบาทนะครับเก่งมากเลยทุกคนนะโอเคนะครับก็ในส่วนของ เมนู อื่นๆก็จะเป็นในส่วนของทีมคืออะไรกดเข้าไป ทีมก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้คือเป็นการเชิญเพื่อนเนาะ แล้วก็ในส่วนของ store นะครับร้านค้าแหละเนาะ store คือร้านค้าก็คือเราสามารถที่ซื้อรถคันนี้ได้โดยใช้เหรียญของเรา300ทองนะ300เหรียญทองด้วยกันนะครับโอเคนะผมมีอยู่ที่ 33,248 เหรียญทองเราก็กดไปเนาะ แล้วก็เป็นการผสมรถนะก็อันนี้เลเวล1กับเลเวล1ก็บวกกันก็เป็นเลเวลที่2ด้วยกันลากไปเลยทุกคน พอลากไปเราก็เป็นเลเวลที่2แล้วกดโอเคไปอย่าลืมว่าเราสามารถถอนได้นะครับเมื่อเรานะครับถึงเลเวลที่10นะที่เขาเขียนไว้เนาะอันนี้ก็คือว่าเราได้รับเงินที่เป็นเงินบาทเนาะ กดเข้าไปเลยดีกว่าขออนุญาตแคปหน้าจอนะเพิ่งเล่นด้วยนะครับ โอเคนะครับกด receive เลยทุกคน receive reward เลยนะเมื่อกี้ success ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรหรือว่าผมไปกดถอนเงินนะผมกดถอนเงินเลยเหรอ มันถอนได้เลยเหรอ แต่ว่าเขาเขียนว่าเราต้องอยู่เลเวล10ก่อนนี่นา ก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูกันถ้าเงินเข้าก็ เงินเข้าแหละเนาะแต่เงินน่าจะไม่เข้าเพราะว่า ผมยังไม่ได้ผูกบัญชี paypal เลยทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาผสมรถกันต่อทุกคนนะเลเวล2ตอนนี้ผมมีรถ2คันที่วิ่งอยู่บนเลนนะ ตอนนี้มีอยู่2คันนะครับ คันแรกก็คือคันนี้ แล้วก็คันที่2นะ คือมี2คันเนาะ แล้วก็ผมจะบวกมันจะมีคันที่3ก็คือเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็จะมีคันที่4อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาบวกกันก็เป็น3คันนะครับ แล้วก็มาบวกกันต่อก็เป็นเลเวลที่3นะครับ ก็กดโอเคไป แล้วก็กดโอเค ได้รถฟรีๆนะครับ ที่เป็นสีเหลืองนะครับ ถ้ามันจับเวลาก็น่าจะว่าให้เราใช้งานแค่5นาที เพื่อที่จะสร้างรายได้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ ผมกดไปก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวขอผสมรถก่อน โอ้เลเวล4แบบนี้หรอ ว้าว อันนี้กด ไม่เอาตรงนี้นะ ให้เรากดตรงนี้ดีกว่านะ reset and withdraw นะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะ2บาทนะ แต่ว่าตรงที่ record มันจะไม่มี มันมีหรอ อ๋อ อันนี้คือ wallet record อ๋อ เป็นประวัติการรับเงินนะครับ ไม่ใช่ประวัติการถอนเงินทุกคน ผมตกใจเลย ตอนแรกนะครับ ก็มาผสมกันต่อ เอาให้หมดเลยทุกคน มีตังมีคะแนนเยอะ แล้วก็ผสมกัน โอเค 3 ก็เป็น 4 4 ใช่ไหม เอาตังหมดทุกคนไม่เป็นไร เรามาผสมที่เป็น4บวก4ก็เป็น 5 แล้วก็โอเคเลเวล5นะครับ ที่เหลือก็รอนะ เพราะว่าเราไม่มีตังค์ เราไม่มีคะแนนนะครับ ถ้าเราจะเอาคะแนนก็ต้องรอประมาณ50วินาทีหรือเปล่าตรงนี้นะ หรือนับคะแนนก็จะได้จากการที่รถวิ่งผ่านตรงนี้ ถ้ารถวิ่งผ่านมันจะขึ้นเป็นไอคอนที่เป็นรูปเหรียญนะ รอสักครู่ รอดูนะตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ นะครับ เห็นไหม ยิ่งเรามีรถเยอะนะ เราก็จะยิ่งมีเหรียญเยอะนั่นเองนะ ตรงนี้นะ โดยที่ว่าถ้าแบบนี้คือเราก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะถอนได้เหมือนกันนะ คือสามารถที่จะหาเหรียญได้จากการที่เราผสมรถก็ดีเหมือนกันนะตรงนี้นะ ในส่วนอื่นๆก็คือเป็น store นะ ก็คือ store auto คืออะไรนะครับ auto ก็คือนะครับ เราต้องรอถึงเลเวล10ก่อนถึงจะกด auto ได้ ผมไม่แน่ใจว่า auto คืออะไร ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นเมนูของอะไรก็คือเป็นเมนูของการขายรถนะ สมมติผมลากรถเลเวล1นะ มาขายมันก็จะหายไปนะครับ Sure to put in the career car pet อะไรสักอย่างกดไปเนาะเราได้รับโกมานะครับ ได้รับ เหรียญมานะครับ แล้วก็มันก็หายไปของเมื่อกี้เอาผมซื้อใหม่แล้วกัน นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ราคารถมันก็ยิ่งแพงขึ้นเนาะ จากเมื่อกี้อยู่ที่ แค่ 300 ต่อ 1 คันของเลเวล1นะ อันนี้เลเวล2นะครับ เราก็ผสมกันต่อ นะครับ แล้วก็บวกกัน บวกกันแล้วก็บวกกันแล้วก็เป็น 4 4บวก4ก็เป็น 5 5บวก5ก็เป็น 6 นะครับก็เป็นเลเวล 6 แล้วทุกคน แล้วก็ตอนนี้ผมก็กด Reset and Withdraw เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเลเวล 6 นะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้อีก เรามาดูที่ Store มันไม่บอกนะว่ามันมีเลเวลอะไรอีก แล้วก็เมนเลเวล 6 เลเวล 6 มันจะขึ้นเป็นรถอะไรเขาไม่ได้บอกนะ แต่ว่าเขาบอกแค่ใน Store แค่เลเวล 3 เอง แสดงว่าเราสามารถที่ซื้อใน Store ได้แค่ถึงเลเวล 3 เองนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือรถที่ผมได้ขายไปเมื่อกี้เรา take out ออกมาได้เหมือนเดิมนะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าเราลากไปแล้วก็กดโอเค แล้วก็ไปกดแล้วก็ กดตรงนี้เหรอ อ๋อ มันต้องสะสมให้ถึง 5 คันทุกคน อ๋อ รอสักครู่หนึ่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ เอาเลเวล 1 ก่อนดีกว่า เอาเลเวล 2 แล้วก็มาพูดตรงนี้ทุกคน มาพูดอีกคันหนึ่งนะ ตรงนี้ก็เป็น 3 นะ เราต้องการอีก 2 คันนะ เพื่อที่เราจะได้กด Expand Capacity ตรงนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไร น่าจะเป็นการเอารถอันนี้ออกนะ เดี๋ยวผมขอซื้อ นี่แล้วก็นี่นะครับ อาจจะได้มั้ง เหลืออีก 1 นะครับ โอ้ คะแนนไม่มีแล้วทุกคน โอ้ จะทันไหม อ๋อ คะแนนไม่มีเพราะว่าผม ไอ้นั้นลดไปผมต้องดูวิดีโอแล้วกันเนาะ กดดูวิดีโอก่อนแล้วกัน วิดีโอไปได้รับ 7,000 กว่า ผมต้องรีบแล้วทุกคนนะ รีบซื้อแล้วก็รีบขาย แล้วก็ไปกดตรงนี้ แล้วก็ไปกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลย โอ้โห นาทีสุดท้าย กดไป ได้รับมาอยู่ที่ 7,000 กว่านะครับ กดโอเคไป ไม่แน่ใจว่าผมได้หรือเปล่าเมื่อกี้นะ รถเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจได้หรือเปล่านะ มันให้กดอีกเหรอ กดให้เรามีเงินอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่า ซึ่งผมทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะตอนนี้เวลามันใกล้หมดแล้วไม่เป็นไรทุกคนนะ ขอแค่ตอนนี้ให้เรารู้ว่านะครับ ถ้านะครับ ตรงนี้เรามีอยู่ที่ ถ้ามันมาแบบนี้ก็คือว่าให้เรานะครับมากดตรงนี้นะ เพื่อที่เราจะ Expand แล้วก็ได้รถใหม่ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ งั้นผม take out หมดเลยก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อที่มันจะให้มันสร้างรายได้ต่อไปนะครับ แล้วก็ผมจะผสมรถใหม่ โอเค เดี๋ยวค่อยๆพัฒนาต่อไปทุกคนนะ ตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ตรงนี้นะในส่วนเกมนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ store ซื้อรถมาต่อนะครับ แล้วก็อัพเป็นเลเวล 4 นะครับ อีกคันหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็เลเวล1ขอซื้อเลเวล1 1คันเนาะ ไม่ครบนะครับ 2,900หรอ ผมจะซื้อเลเวลโอเคได้แล้วทุกคน ทำไมผมซื้อเลเวล1เพราะผมจะผสมนะครับ แล้วก็ซื้อเลเวล2ผมไม่อยากให้ทิ้งไป แล้วก็ซื้อเลเวล2อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นการเกมผสมรถนะ แล้วก็เราก็ สามารถที่จะกดได้ ถอนเงินตรงนี้นะ ตรงนี้คืออะไร today ตรงนี้ก็คือเขาเขียนว่า my dividend card 12% ถ้าเราทำได้ จบ 100%หรือเปล่า เราจะได้รับรถคันนี้ซึ่งมีมูลค่า 300 บาทหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะตรงนี้นะ น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ เราต้องเล่นกันก่อน เดี๋ยวยังไงเนาะ ส่วนของการถอนเงินเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะผมก็มีประมาณนี้ ในส่วนของการสร้างรายได้ก็คือเป็นการผสมรถเนาะ แล้วก็สะสมเป็นเงิน บาทตรงนี้แล้วก็ค่อยไปถอนเงินนะครับ เข้าบัญชีของ paypal หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นของ paypal เนาะ โอเคทุกคนนะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้ามีคำถามอะไร มีรหัสแนะนำของตัวเองก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ